วันนี้ตัวดิฉันเองในนามที่ปรึกษาบริษัทอัจฉราพารวย ตั้งอยู่ที่บ้านโนนบ่อนะคะอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น วันนี้นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งมีพี่น้องมาร่วมทำพิธีเปิดเพื่อความเป็นสิริมงคล เปิดอย่างเป็นทางการ เป็นแบรนด์ของดิไอคอนนะคะ ซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่าย ซึ่งเป็นการทำธุรกิจออนไลน์ ทั้งออนไลน์และ on ground วันนี้พี่น้องในชุมชนของเราบางท่านอาจจะไม่ได้ถึงออนไลน์กันทุกคน เราเลยต้อง on ground มาให้รู้ว่าที่นี่เป็นที่แลกเปลี่ยนสินค้า ที่นี่เป็นที่ไลฟ์สด ที่นี่เป็นที่ฝึกสอนสำหรับคนที่ไม่เป็นออนไลน์ เราจะจับมือทำนะคะ เราก็จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเราด้วย นอกจากจะมีสุขภาพดีแล้ว ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆ มาใช้บริโภคแล้ว เราก็ยังจะสร้างฐานรายได้โดยการให้มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งสำหรับอัจฉราพารวยค่ะ
ในส่วนบริษัทของเรานะครับเป็นบริษัทที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพความงามนะครับ เราจะมี Room Coffee มีคอลลาเจน นะครับมี ไฟเบอร์ นะครับวิตามินซีนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวที่ตามมาก็คือ d n e c แล้วก็โกโก้นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะช่วยในเรื่องของสุขภาพครับผม
ขอบคุณทางบริษัทอัจฉราพารวยนะครับที่ให้มาเป็นส่วนหนึ่งตรงนี้ผม มาในฐานะ co-brand นะซึ่งก็เป็น ตามคอนเซปต์ของทางบริษัทอัจฉราพารวย ก็คือเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพแล้วก็ยังสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนในชุมชน และคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ สินค้าที่เรานำมาร่วม co ก็จะมี ผมเรียกว่าข้าวน้ำตาลต่ำก็แล้วกันนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ หลีกเลี่ยงน้ำตาล หลีกเลี่ยงพวก ไขมันต่างๆ ซึ่งพวกนี้เป็นต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บเนาะเบาหวานความดันพวกนี้ แล้วก็ยังมีกาแฟเพื่อสุขภาพที่เป็นแบรนด์ของดวงดีคอฟฟี่เอง นะก็เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพมีสารสกัดสมุนไพรนะ25 ชนิดนะฮะที่ว่ามันสุขภาพคือสมุนไพรเหล่านี้แหละที่มันไปให้ประโยชน์ต่อสุขภาพนะราคาเราหลักร้อย แล้วก็ทุกคนเอื้อมถึงสัมผัสได้ และก็สามารถสร้างเป็นอาชีพได้อย่างง่ายดายครับผม
วันนี้เราเชิญชวนพี่น้องมาร่วมธุรกิจกับเรานะคะ การมาในครั้งนี้มันไม่ได้ยากเลย ถ้าเราอยากจะพร้อมค้าปลีกค้าส่งได้หมดเลย เราเริ่มต้นให้ที่ 2,500 บาทนะคะ ในการเปิดบิลครั้งนี้เราจะได้เว็บไซต์อัจฉริยะ เราจะได้สินค้าไปทดลองใช้ เราจะได้เรียน TikTok ฟรี เราจะได้เรียนการทำคอนเทนต์ การยิง ad โฆษณา การปรับโปรไฟล์ใน Facebook เอามือถือของเราเป็นหน้าร้านที่อันสวยหรู และก็สร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้ค่ะนะคะ แล้วก็เราก็ติดต่อมาที่อัจฉราพารวย 0891521182 หรือยิงตรงมาที่นี่ก็คือที่อัจฉราพารวยนะคะ ที่ตำบลพระยืนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นของเราที่นี่ค่ะ